อุ้ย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 นี่โอ้โห
โอ้โห
โชคดีนะครับว่าลอบอันนี้เป็นลอบมีหาง เนี่ยโอ้โหดูเข้าปากกระลอกหมดเลย <laughs> นี่ สวยงามนะครับ
เอา
ไซส์เฉียดเฉียดกิโล
เอาซะตกใจเลยเมื่อกี้
นึกว่าไม่มีแล้วมันดิ่งดิ่ง อย่างดี โอ้ย
อุ้ย
แค่กระโดดแม่นจนออกนอกงา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมาครับเดี๋ยววันนี้เรามากู้ลอบกันก็เมื่อคืนฝนตกหนักน้ำก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับ ที่ลอบของผมไปดูกันครับว่าลอบผมจะจมน้ำหรือเปล่า จมมิดเลยครับ โอ้
โอ้โหน้ำ
มิดเลยอ่ะ ดู ไปดูกันครับว่าในรอบจะมีอะไรเหลือรอดหรือเปล่า อันนี้ผมทิ้งไว้สองสามวันแล้วนะครับ โอ้โหมิดเลย อันนี้เป็นลอบงาเดียวนะครับ มีอะไรหรือเปล่า ลอบงาเดียวแบบมีหาง อุ้ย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 นี่โอ้โห
โอ้โห
โชคดีนะครับว่าลอบอันนี้เป็นลอบมีหาง เนี่ยโอ้โหดูเข้าปากกระลอกหมดเลย <laughs> นี่ สวยงามนะครับ
เอา
ไซส์เฉียดเฉียดกิโล
เอาซะตกใจเลยเมื่อกี้
นึกว่าไม่มีแล้วมันดิ่งดิ่ง อย่างดี โอ้ย
อุ้ย
แค่กระโดดแม่นจนออกนอกงา นี่ได้ไหม เนี่ย เทียที่เราออกให้มา โอ้โห โชคดีนะครับว่าลอบหลังนี้เป็นลอบมีหาง ไม่งั้นปลาตายเรียบเพราะว่าน้ำท่วม นี่ครับผม หมานๆแล้วนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในอ่างต่อไปลุยกันเลยว่าในอ่างจะมีตัวหรือเปล่า มาครับมาดูหลังนี้กัน มีหรือเปล่า โอ้โห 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 โอ้หลังนี้มีหลายตัวนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยหลังนี้ โอเคครับไปกันต่อเดี๋ยวชุดนี้ผมก็จะต้องเอาปล่อยนะครับเพราะว่าตัวมันยังเล็ก ไปครับ ครับมาดูหลังนี้กัน มีอะไรหรือเปล่า โอ้ย มีปลาไหม โอ้โหอุ้ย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 
โอ้โห
อุ้ยปลาอะไรโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โห เฮีย แจ่มเลยครับหลังนี้ มาเดี๋ยวมาเทดูดีกว่า มีปลาอะไรนะ มีปลากดด้วย ปลากดปลานิลปลาซ่า แจ๋วครับผมหลังนี้ แต่ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวไม่แจ๋ว ตัวเล็กเกินนะครับปล่อยคืนก่อน ก็เดี๋ยว ปลาชุดนี้นะครับ ใช้ได้ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเหยื่อดักปลาไหล แล้วก็ตัวใหญ่ๆนี่ก็จะไว้กินเองอุ้ย ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลย มันหมานนะครับ โอ้โหมีปลาซาติดโดนเลย โอ้ยเหมือนมีปลาไหลใต้ด้วยครับ มาดูกันวันหลังนี้จะมีอะไรหรือเปล่า ปลาอะไรปลาตายโอ้ปลาหมอ ตายเพียบเลย โอ้ โอ้โห โอ้โห
โอ้โฮ
<laughs> ใช้ได้เลยครับแต่เสียท่าปลาหมอตายซะเข็ดเลย เนี่ย ตัวยังใหญ่เลย ใช้ไม่ได้ครับขึ้นอืดไปแล้ว อืม แต่ยังเหลือรอดนะครับยังเหลือเป็นอีกสองตัว อืมตายไปสามตัวเลย เน่าหมดเลยเสียดาย ดูแล้วตัวใหญ่ทั้งนั้นนะ มาดูครับเหลือกี่ตัว ก็ยังพอสะสมไปได้นะครับ ยังพอได้กับข้าว นี่ โอ้โห โอ้แต่ตัวนี้ผอม ปล่อยครับไม่รู้โดนอะไรมาเนี่ยเหงือกขาดเลย ครับผมเรื่อยๆครับได้พอสมควรแล้วนะครับ ไปครับ มาครับมาดูกันมีอะไรหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห <laughs> พอมีให้สะสมมีแล้วครับ โอ้โหหลังนี้ตะกับสวยๆสี่ตัว นี่ ลงเอาเลย ช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะหายากหน่อยปลา เพราะว่าน้ำท่วมป่าหมด ปลาเดินได้ทุกที่นะครับ มาครับมาสรุปผลงานกันนี่ครับนี่โอ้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 
<chuckles>
นี่ครับผม โอ้โห ผลงานกูลอบเก็บเล็มนะครับ นี่ สวยงามครับได้กับข้าวแล้ว แจ๋วเลย หมันๆครับ ครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นลอบใส่อาหารของผมนะครับคลิปหน้าว่าจะหมานขนาดไหน ผมดักไปสองหลัง ครับผมไปเจอกันครับ นี่ปลาช่อนสองตัวสวยๆ ปลานิลไซส์ใหญ่ปลาหมองามๆ แจ๋วครับ